สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AOFFER Caster นะครับ วันนี้อยู่กับผมและเกม Mobile Legends Bang Bang นะครับ วันนี้อยู่กับฮีโร่อวีจงนะครับ อันนี้เป็นตัวที่ ถ้าตีศัตรูครบ stack เนาะมันจะ
I will usher in the dawn of a new world.
ดูดเลือดนะครับ <laughs> ผมจะเดินมุดรูเข้าไปช่วยเพื่อนฟาร์มนะครับ ตอนมุดไม่ทันนะ creep มันเกิดก่อน โอเคงั้นผมก็เลยเดินออกมาเลยนะ นี้ที่ผมเจอน่าจะเป็นปากิโต้นะครับเลนนี้เนาะ
To show mercy
ผมจะออก อันนี้ก่อน
is to invite destruction.
<coughs> ขออภัย
The weak are fodder.
อุ้ย ทีมผมก็เอาเรื่องเกิน อยู่ข้างในหรือเปล่านี่แน่ อันนี้ปากิโต้นี่ combo แรงมากนะครับอันนี้ผมต้องระวังตัวหน่อยครับ แต่ผมคิดว่าผมน่าจะสู้ได้นะ
Has sapped this land of its strength.
เอา ขอโทษเพื่อนเราไม่ได้บอก อันนี้ถ้าผม skill 2พลาดนี่คือ ผมจะเสียเขาเล่น3 stack เหมือนผมเลยนะครับ
I am the inevitable.
เห็นไหมครับถ้าเขาเข้าผมเขาจะเจ็บเนาะ
You
ตายครับเรียบร้อย1 kill นะครับ
fear not the inevitable.
อันนี้เขาหิวเองนะครับ เหมือนเขาจะเข้ามา skill ผมแล้วก็ออกไป ไม่ได้นะครับถ้าคุณ skill เข้ามาคุณก็ต้องตายนะ เพราะเลือดคุณไม่เยอะเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะ ไปช่วยเพื่อน เรียกว่าอะไร cover เต่านะครับ โอเคผมจะแปลงร่างเป็นมังกรเลย ไล่เขาเนาะโอเคได้แล้วนะครับ
The fate of all who oppose me.
อุ๊ย
Submit or die.
อันนี้ขู่เนี่ย
I
โอเคเราจะช่วยเพื่อนตีเต่า
Cadia Riverlands into obscurity.
ได้ไหมเนี่ยเพื่อน ต้องได้แล้วแหละโอเคสวยนะ เต่านี่เราควรจะไปช่วยเพื่อนเอานะครับเพราะว่า ถ้าได้มาทีมจะได้เปรียบมากนะ มันจะได้ทั้งเงินแล้วก็ได้ทั้งเกาะเลยเนาะในแบบที่ผมได้นะครับ
I don't give a damn if the world is against me.
ที่เขาไปเลนกลางอีกแล้ว ถ้าจะบอกว่าหายตอนนี้ก็ น่าจะสายไปนะ โอเคเดี๋ยวผมจะยืนดักเขาตรงนี้นะครับ ถ้าเขาจะกลับมา เขาน่าจะกลับมาแหละ
Neither heaven nor earth can stop my ambitions.
อุ๊ยไม่กลับไม่กลับงั้นเราดันไปเลยฮะ อุ๊ยอยู่ยาว
I am
อยู่ยาวก็ใช้หมดเลย <laughs> ทุก skill โอเคเราจะตีเกาะทองของป้อมนะครับ เราจะได้เงินอุ๊ย เขา ปากิโต้ไม่อยู่ก็มีวาเลียมาแทนนะครับ อันนี้เป็นตัวละครที่ผมไม่ชอบเลยครับ ไม่ชอบขี้หน้ามากๆเลยเนี่ย
Only the victors
คือเวลาจะเข้าไปแล้วมันชอบผลักออกนะ แล้วก็ slow มากๆด้วยเนี่ย
This tribute will suffice.
อันนี้เขาจะไม่ใช้ skill ผลัก เขาจะใช้ skill หนึ่งนะเพราะเขาจะเอาไว้ผลักผม
Scale is still trying to consume me.
เขาจะเก็บไว้นะ ซึ่งจริงๆก็ถูกแล้วนะ มันควรจะเป็นแบบนั้นเนาะ บางคนก็คือใช้ผลักไปเลยนะครับ เหมือนแบบผลัก creep ไปเงี้ย แล้วพอแบบ โดนศัตรูเข้ามาถึงตัวก็ไม่มี skill กันนะครับ เขาจะมาดึงผมอะ อันนี้ปากิโต้น่าจะกลับมาแล้วนะครับ ทำไมวาเลียมันอยู่ยาวเลยวะ อุ้ยทีมผมสถานการณ์เริ่มไม่ดีแล้วโอ้ย เนี่ยมัน slow นะ
You reek of weakness.
ไม่ชอบขี้หน้ามันมากๆเลยนะ <laughs> แต่ก็ทำไงได้นะ เราก็เจอแล้วเนาะ
To show mercy,
เพราะงั้นก่อนเจอเราก็แบนมันทิ้งไปเลยนะ
destruction.
โอเคผมไปช่วยเพื่อน
Fodder.
แปลงร่างไปเลยดีกว่า ผมจะไปที่เต่านะ เรียบร้อย ได้ไหมเนี่ย นี่ผมต้องถอยแล้วนะครับ โอเค สวยมากเพื่อน เดี๋ยวเราไปซ้อน ซ้อนได้ไหมอะ โอเค เราจะสโลว์ไว้ก่อน ผมต้องออกแล้วอะ ไม่งั้นโดนวาเลียปา skill เรื่อยๆนะ
In the end, only the victor.
อุ้ย skill 2ไม่โดน โอ้ เพื่อนตายนะ อันนี้เลือดผมเหลือน้อยอ่ะ โอ้คลิปมันดันไปไกลแล้วนี่หวะ
If the world against me.
<laughs> ลืมดูนะ โอเคงั้นผมจะว่ากลับบ้านเลยแล้วกัน
Home, I never gave it any Thought.
อุ้ยมีวาร์ปใส่ด้วย อันนี้เขาเอาเรื่องจัดเลยนะ
Submit or die.
โอ้ นี่ผมจะ skill 3ออกอย่างเดียวแล้วกัน เจอวาเลียนี่ต้องออกรู้สึกว่าต้องออกเกาะทองนะครับ ที่มันกันเวท เพราะมันเป็น skill แบบค่อยๆต่อนะครับ ถ้าเป็น skill เวทที่มันแบบ แรงๆแบบโดนทีเดียวแล้ว มีโอกาสถึงตายเงี้ย ค่อยออกเกาะ อีกอันหนึ่งนะครับ ได้ไหม ไม่น่าได้นะครับแบบนี้ อุ๊ย เอาเหรอเพื่อน เข้าเหรอ ได้ไหมนะ น่าจะตายกันหมดแล้วครับแบบนี้ โอ้ย มัน รู้สึกตึง เกิน อะไรวะเนี่ย โอ้ย โดนหลอดไปแล้วหนึ่งตัว ฟังโก้นี่ก็เดิน ไม่เกรงใจ ฐานฝั่งเราเลยนะ ฟังโก้มัน อ๋อ ฟังโก้เป็น damage นะ เพราะว่าทำไมแรงจัง นี่มันจะผลักออกแบบนี้นะ คือจริงๆเมื่อกี้ผมตีประมาณทีสองทีนะ แต่มันโดน skill วาเลียมันก็เลยติด stun นะ ที่มันจะปาแล้วติด stack บนหัว ถ้ามันติดครบจนเป็นรูปเปลวไฟมันก็จะติด stun นะ
The reverse scale is still trying to consume me.
ที่จริงปากิโต้มันควรจะตายแล้วนะครับเมื่อกี้ โอเคผมเอาเกาะทองนี้ก่อน ข้างล่างน่าจะกัน creep ได้อยู่นะครับ
I will not stand by and watch the Cadia Riverlands wither into obscurity.
ผมจะกัน creep ข้างบนแล้วกันเนาะ แลนฝั่งเขานี่
Our turret is under attack.
ไม่ได้นะครับ กันไม่ไหวเนาะ
Our inhibitor turret is under attack.
Peace has sapped this land of its strength.
เฮ้ยเรารู้ว่านายจะดึงไง นี่ผมจะแปลงร่างเข้าไปเลยเลย
Our inhibitor turret is under attack.
อันนี้คือส่วนตัวนะส่วนตัวล้วนๆ <laughs> เล็งมันนี่แหละวาเลียเนี่ย เอา เรียบร้อย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย
The Black Dragon is eternal.
ผมเพิ่งดูสกอร์ทีมนะครับ เซรีน่าเขาตายไป8ตัวแล้วนะ นี่ ulti ผมยังไม่พร้อมเนาะ
Ult is not ready. Ally has been slain. Request backup.
ได้ไปเนี่ยไม่น่าได้มั้งเพื่อน เดี๋ยวผมจะแปลงร่าง เอาไอ้วาเลีย
An enemy has been slain. Enemy double kill. Initiate retreat. Okay.
รำคาญมันนะครับ อุ๊ยจริงๆผมควรออก ผมไม่ออกอันนี้ดีกว่า
To show mercy is to invite destruction.
ผมออกอันนี้
The weak are but fodder.
ออกกันกายภาพนะครับ ตัวนี้ผมจะออกจากของแท้งไปเลยนะครับ ผมจะออกขวานดูดเลือดแค่อันเดียวนะที่เป็น damage โอเคเขาอาจจะเน็ต delay นะที่ปาจังหวะเมื่อกี้
Suffer! The reverse scale
เราต้องไปหลอดแล้วเพื่อน
is still trying to consume me.
ต้องไปหลอดแล้ว เราหลอดกันอยู่เข้าไปเลย นายเข้าไปเลยเราเข้าตาม เอา flicker แล้วแบบนี้ก็ตายไปซะ เมื่อกี้ผมกด พลาดด้วยนะครับ อุ้ยผมตาย 1,000,000%นะ ผมตายแน่นอนนะ
Damn if the world is against
เพราะผมไม่มีแปลงร่างมังกรละ อุ้ยแต่ผมก็บวกเข้าไปเลยดีกว่ามังกรเนี่ย ไม่ได้กลับบ้านนะ กลับไม่ได้นะครับติดมังโก้เนาะ โอเคจบแล้วนะครับเกมนี้ แพ้ไปนะครับตามระเบียบเนาะ โอเค ทีมผมก็ ถือว่า ช่างมันเลยครับ <laughs> โอเคจบแล้วนะครับกับ ฮีโร่อวีจงเนาะสำหรับเกม Mobile Legends Bang Bang นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปครับ บ๊ายบาย